คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวแคนว่าถูกใจคนรู้ใจแมว คุณบีมาพร้อมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเพื่อนของคุณบีครับที่อยู่ดีๆก็มีอาการแปลกไปจนมารู้ทีหลังถึงต้นตอทั้งหมดเหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปประมาณสัก สิบเจ็ดถึงสิบแปด ปีที่ผ่านมา แค่ความคิดชีวิตไม่เหมือนเดิมมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่สิบเอ็ดกับสายของคุณบีกันเลยครับสวัสดีครับคุณบี
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
คุณบีครับตอนนี้โทรศัพท์มาจากที่ไหนครับ
โทรมาจากปทุมธานีค่ะ
อยู่ที่จังหวัดปทุมธานีแล้วก็อยากจะบอกว่าขอบคุณมากๆที่
ใช่
standby รอบดึกแบบนี้
ได้ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะพี่แจ๊ค
เออนะฮะคุณบีกับผมนี่เราเคยคุยกันหรือยังครับ
เราไม่เคยคุยกันค่ะแต่ว่าเราเคยเจอกันตอนบ้านเก่า
นานยัง
นานมากค่ะตอนสมัยไปคำชะโนดค่ะพี่แจ๊ค
โอ้โหสมัยไปฉายหนังเหรอ
นานใช่ใช่
ตอนนั้นผีจ้างหนังป่ะ
ใช่ใช่ใช่ที่เราไปด้วยกันนะคะพี่แจ๊คใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมใช่ไหม อ่า ผีจ้างหนังตอนนั้นมีเราไปทำกิจกรรมให้กับทางไฟสตาร์
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
นานมากแล้วใช่ค่ะ
เออนานแล้วนานแล้วนานแล้วตอนนั้นไปในนามของ The Shock เอาหนัง
ใช่ค่ะพี่แจ๊ค
ไปฉายผีผีจ้างหนังเราไป test ว่าเฮ้ยตอนนั้นที่ไปถ่ายเนี่ยเอ้ยเอาหนังไปฉายอ่ะ จะมีใครออกมาดูตามตำนานตามเรื่องเล่าหรือเปล่า
ใช่แต่ผลสุดท้ายเราก็วิ่งกันนะคะพี่แจ๊ค
เออ วิ่งเหรอเกิดอะไรขึ้นอ่ะจำไม่ได้
วิ่ง พี่แจ๊คตอนนั้นรู้สึกว่าพี่แจ๊คจะฉายไฟฉายไปอะค่ะแล้วมันมีเสียงเหมือนเหมือนกระดิ่งหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะ
อ่า อ่า
ก็พากันวิ่งออกมาณวันนั้นนะคะ
ตอนนั้นเราไปกันกี่คนอ่ะ
เท่าที่จำได้ อืมมีพี่แจ๊คมีพี่ขวัญน้ำมันพายแล้วก็มีน้องอีกสองคนแล้วก็มีบีค่ะ
อ่า อ่า ห้าคนเองเหรอ
ใช่ใช่โดยประมาณห้าคนแล้วก็มีทีมงานของของหนังเรื่องนั้นนะคะไปด้วย
อ่าอืม
ค่ะ
เออจำไม่ได้จำเหตุการณ์นั้นไม่ได้เอาแต่จำได้ว่าวิ่งใช่ไหม
ใช่วิ่งค่ะ
สบายแล้ว
พี่แจ็คพาวิ่ง
<laughs> เป็นเรื่องเรื่องตกกะปินี่ <laughs> เรื่องตกกะปิเออนะครับ
ค่ะ
มาคุณบีมาว่ากันถึงเรื่องนี้กันคุณบี
ค่ะ
อ่าน่าจะเป็นคนค่อนข้างที่จะพูดเร็ว
พูดเร็วค่ะพี่แจ็ค
ท่องไว้ในใจ
เบรกมีด้วยนะคะ
ท่องไว้ในใจผมจะได้ไม่
ตื่นเต้นด้วยค่ะ
เดี๋ยวก่อนฟังก่อนผมจะได้ไม่ต้องเบรกบ่อย เพราะว่าถ้าเบรกบ่อยผมจะโดนติโดนติงหาว่าขัดผู้เล่าอีกเอาเป็นว่าคุณบีท่องไว้ในใจว่าไม่ต้องรีบเล่าค่อยๆเล่าเล่าช้า
ได้ค่ะ ได้ค่ะพี่แจ็ค
ๆนะมีเวลาให้แบบสบายๆเลยคุณบีมาปรับเปลี่ยนอารมณ์กันนะครับปรับเข้าสู่โหมดแห่งความน่ากลัวเรื่องนี้ย้อนกลับไปเมื่อ
ค่ะ โอเค ได้ค่ะ
สิบเจ็ดสิบแปด ปีที่ผ่านมา
ใช่ค่ะพี่แจ๊ค
เกิดอะไรขึ้นกับเรื่องนี้
คือ อ่าคือเรื่องราวเนี่ยนะคะเกิดขึ้นเมื่อย้อนไปเลยเนี่ยประมาณสิบเจ็ดถึงสิบปีสิบแปดปี
ครับ
ช่วงนั้นนะคะบีได้ทำงานพิเศษเสาร์อาทิตย์นะคะที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
อืม อืม
ได้รู้จักจักกับน้องคนนึงเนี่ยให้นามสมมุติแล้วกันว่าชื่อน้องเอนะคะ
อืม
น้องเอบุคลิกเป็นสาวห้าว
อืม
เป็นเด็กที่สดใสพูดเก่งค่ะสนุกสนานเฮฮา
ครับ
หลังจากเลิกงานเนี่ยเราก็จะมีการกินข้าวคุยกันแล้วบางวันค่ะก็อาจจะมีการไปนอนค้างบ้านรวมกันเพื่อวันอาทิตย์จะได้มาทำงานพร้อมกัน
อืม อืม
อ่ามีอยู่วันนึงค่ะน้องเอก็ได้พูดขึ้นมาว่าพี่บีวันนี้หนูขอไปนอนค้างบ้านพี่ด้วยได้ไหม
อืม
หนูก็เลยบอกว่าอ้าไปนอนได้พอทีเนี้ยหลังจากเลิกงานค่ะเราก็เดินทางกลับบ้านกัน
อืม อืม
พอถึงบ้านค่ะพี่แจ๊คบ้านบีเนี่ยเป็นทาวน์เฮาส์ระหว่างไขกุญแจค่ะบีก็ได้กลิ่นเหม็นสาบ กลิ่นเหม็นมันประมาณว่าเหมือนหนูตายอะนะคะแต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไรก็ขึ้นบ้านไปน้องเอก็เดินตามกลิ่นเหม็นสาบเนี่ยก็ไม่หายไปค่ะพี่แจ๊ค
อืม อืม
เหมือนมันติดจมูกเราตลอดเวลา
อืม
ก็เลยถามกับน้องเอว่าได้กลิ่นเหม็นอะไรไหมน้องเอเขาก็บอกว่าไม่ได้กลิ่น
อืม
จนบีรู้สึกว่าเวลาเราอาบน้ำหรือเราทำอะไรอย่างเงี้ยกลิ่นมันก็จะเหมือนตามเราไปตลอด
อืม
ตลอดเลยค่ะ ก็เลยลงไปจุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางอะนะคะ
อืม
ว่าถ้ามีอะไรเนี่ยก็ขอให้ออกไป
อืม
สักพักหนึ่งค่ะกลิ่นเหม็นสาบเนี่ยก็หายไปเลยค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
หายไปเลยอ่าบีกับน้องเอก็นอนปกติค่ะผ่านไปนานแค่ไหนไม่ทราบได้ในช่วงเวลานั้นนะคะ
อืม
ในความรู้สึกบีเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่นมีผู้หญิงค่ะลักษณะผอมบางใส่ชุดกระโปรงสีดำ
อืม
ผมยาวประมาณช่วงอกค่ะพี่แจ๊คหน้าซีดๆกำลังค่อมทับบีอยู่
อืม
อ่ะในความคิดเนี่ยบีก็ถามเขาว่าเขาเป็นใครมาจากไหน
อืม
ซึ่งเขาไม่ตอบนะคะเขาพูดแค่คำคำเดียวว่าอย่ามายุ่งเรื่องของกู
อืม
เขาพูดแค่นี้อ่ะ
อืม
บีก็สะดุ้งตื่นเลยค่ะพี่แจ๊คแล้วทีเนี้ยบีก็เลยหันไปปลุกกับน้องเอน้องเออ่ะเป็นคนผิวคล้ำแต่ตอนเขาหลับนะวันนั้นเนี่ยตัวเขาซีดซีดในลักษณะที่เหมือนกับศพอะค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
อ่าแล้วเราก็ปลุกเขาค่ะปลุกเท่าไหร่เขาก็ไม่ตื่นนะคะพี่แจ๊ค
อ้อ
ต่อให้เขย่าตัวยังไงเขาก็ไม่ตื่น
อ้อ
อ่าเราก็เลยคิดว่าเราก็เลยเอาเอามือไปอังเขาว่าเขายังหายใจไหมเพราะว่าลักษณะตัวเขาเนี่ยซีดแบบซีดเลย
อืม
อ่าน้องเขาก็ยังหายใจอ่ะปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นก็คิดว่าคงเหนื่อยก็เลยหลับค่ะพอเช้ามาก็ไปทำงานปกติค่ะพี่แจ๊คแต่เอเนี่ยเขาเริ่มไม่ปกติ
ครับ
เขาเริ่มมีอาการปวดท้อง ปวดแบบไม่ทราบสาเหตุนะคะ
อืม
บางครั้งเนี่ยทำงานเนี่ยอยู่ๆจู่ๆเขาก็ปวดท้องเลยปวดแบบทุรนทุรายค่ะ
ครับ
ปวดแบบลงไปดิ้นเลย แต่สักพักหนึ่งเขาก็หาย
อืม
แล้วเขาก็ปกตินะคะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น อาผ่านไปค่ะวันหนึ่งเนี่ยน้องเอได้ไปนอนบ้านน้องที่ทำงานให้ชื่ออันนี้ให้ชื่อว่าน้องซี
อืม
น้องซีเนี่ยเขาเล่าว่าวันที่น้องเอไปนอนที่บ้านค่ะน้องซีนอนข้างบน
ครับ
ส่วนน้องเอนอนข้างล่างตรงโซฟา ตอนดึกค่ะน้องซีจะลงมาปิดประตูบ้าน จังหวะที่จะลงมาและก้าวลงบันไดอะค่ะ
อืม
เขามองไปที่น้องเอที่นอนอยู่ ก็เห็นเป็นผู้หญิงใส่ชุดสีดำค่ะพี่แจ๊ค
อืม
นั่งลูบหัวลูบแก้มน้องเอ
อืม
ซีบอกว่าเขาตาไม่ฝาดแน่นอนค่ะเพราะว่าเขาเพ่งนานมากลักษณะคือลูบอยู่อย่างนั้นนะคะลูบหัวลูบหน้าลูบไปลูบมาซึ่งซีเขาคิดว่าไม่ใช่คนแล้วแน่ๆ
อืม
ก็เลยรีบวิ่งขึ้นบ้านไป
อืม
วันเวลาเนี่ยผ่านไปค่ะพี่แจ๊ค บีก็ได้บังเอิญไปนอนบ้านน้องเอ
อืม
ในช่วงนั้นเนี่ยน้องเอเขาปิดเทอมนะคะเช้ามาเนี่ยอยู่ๆเขาก็ลุกขึ้นมาเลยค่ะพี่แจ๊ค
อืม
บีก็เลยถามว่าเขาจะไปไหน
ครับ
เขาบอกว่าเขาจะไปโรงเรียน
อา
บีก็เลยถามว่าไปทำไมช่วงนี้มันปิดเทอมไม่ใช่หรอ เขาบอกว่าเขาจะไปแล้วเขาก็ลุกค่ะไปอาบน้ำปกติเลยค่ะ
ครับ
แต่ท่าทางของเขาวันนั้นเนี่ยตาเขาค่อนข้างขวาง
อืม
พูดห้วนๆถามคำตอบคำ แบบจะไปไหนไปโรงเรียนคือเขาตอบแบบห้วนๆเลยค่ะพี่แจ๊คซึ่งไม่ใช่ลักษณะนิสัยของน้องเอที่เป็นแบบนั้นนะคะ
ครับ ครับ
แล้วตัวเอวันนั้นเนี่ยแต่คนผิวคล้ำเนี่ยก็ซีด
อืม
คือซีดเลยนะคะบีก็เลยรีบไปบอกแม่ของเอค่ะว่าเอเนี่ยมีอาการแปลกๆมานานแล้วนะ
อืม
เอ่อเหมือนคนถูกผีสิงเลยแล้วอยู่ๆทำไมวันนี้จะไปโรงเรียนเพราะว่าวันนี้มันเป็นช่วงปิดเทอมนะคะ แม่เอเขาก็เลยรีบพาเอค่ะไปวัดใกล้บ้านแถวนั้น
ครับ ครับ
นะคะในขณะที่กำลังค่ะพี่แจ๊ค กำลังจะก้าวเข้าวัดนะคะก็มีหลวงพ่อเดินมาจากไหนไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
อืม
มาหยุดอยู่ที่หน้าวัดและหลวงพ่อเนี่ยเขาก็มองเอพร้อมกับพูดว่าโยมอาตมาช่วยอะไรไม่ได้หรอก
ครับ
โยมต้องหาคนที่มีวิชาช่วยเขานะ
อืม
ชาวบ้านแถวนั้นค่ะที่มาทำบุญอ่ะเขาก็ได้ยินก็บอกว่าเออพาน้องเอไปตำหนักร่างทรงแถวนี้สิ
ครับ
เขาน่าจะช่วยได้นะคะหลวงพ่อค่ะก็เอาน้ำมนต์มาพรมให้แล้วชาวบ้านวันนั้นเนี่ยเขาก็ใจดีมากเลยค่ะพี่แจ๊ค
อืม อืม
พาน้องเอขึ้นรถรวมตัวบีรวมตัวแม่น้องเอนะคะไปส่งที่ตำหนักตรงนั้น
ครับ
ทีเนี้ยพอไปถึงที่ตำหนักค่ะ ทางร่างทรงก็เรียกน้องเข้าไปข้างใน นะคะในการทำพิธีเนี่ยค่ะร่างทรงให้น้องเอเนาะน้องเอเนี่ยนอนราบ
อืม
และให้น้องเออ่ะถือไม้เท้าของร่างทรงไว้
ครับ
นะคะในลักษณะกอดอ่ะพี่แจ็คนึกภาพตามนะ
อืม อืม ๆ
แล้วใช้ผ้าขาวค่ะเหมือนกับเอ่อกึ่งผ้าดิบกึ่งผ้าขาวบางอ่ะแต่เรามองเห็นน้องนะคะอ่าคุมตัวน้องเอเอาไว้ค่ะแล้วก็ทำการสวดในระหว่างการสวดค่ะพี่แจ็คเอก็มีอาการหัวเราะตลอดเวลาเลยค่ะพร้อมกับแลบลิ้นออกมา
อืม ครับ อืม อืม
ค่อนข้างที่จะยาว
ครับ
กว่าคนปกติแล้วก็ทำการเลียไม้เท้าของร่างทรง
อืม
อ่าร่างทรงก็เลยทำการสวดต่อสักพักเอเขาก็กรีดร้องออกมา
ครับ
แล้วก็ร่างทรงเนี่ยเขาก็สะบัดผ้าออกจากร่างน้องเอ
อา
วันนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงเอ่อสายๆนะคะอยู่ๆตอนที่เขาสะบัดผ้าค่ะหมาก็หอนตั้งแต่ตรงนั้น
อืม
หอนรับกันจนถึงหน้าปากซอยนะคะพอน้องเอได้สติค่ะร่างทรงก็ได้ถามว่าน้องเอเนี่ยไปทำอะไรมา
ครับ อืม
เอเขาก็นึกค่ะนึกเท่าไหร่เขาก็นึกไม่ออกจนร่างทรงเนี่ยเขาถามว่าเคยคิดฆ่าตัวตายไหม
อา
ให้นึกดีๆเอเขาก็เลยเล่าเรื่องออกมาค่ะว่ามีอยู่วันหนึ่ง
อา
เอเขาทำกิจกรรมอยู่ที่โรงเรียนค่อนข้างดึกแล้วล่ะ
ครับ
เขาก็มีปากเสียงกับแฟนเขา
ครับ
นะคะด้วยความน้อยใจเขาคิดสั้นวิ่งค่ะพี่แจ๊ค
อืม
วิ่งออกจากโรงเรียนแล้วไปหยุดที่กลางถนน
อืม
แล้วนั่งลงค่ะพี่แจ๊คเพื่อให้เพื่อจะให้รถชนเขาณเวลานั้น
อา อา
อ่าแต่ว่าตอนนั้นมันดึกแล้วค่ะพี่แจ๊ครถมันก็ไม่ค่อยวิ่งส่วนใหญ่ก็จะมีรถบรรทุกนานๆมาที
ครับ
ด้วยความกลัวเขาคิดได้เขาเลยวิ่งกลับมา
อืม
ร่างทรงก็เลยบอกว่าตรงที่เอเขาเคยไปนั่งอะค่ะเคยมีผู้หญิงใส่ชุดสีดำโดนรถบรรทุกทับขาดครึ่งท่อน
จุดนั้นเลยเหรอ?
ใช่จุดนั้นเลยค่ะจุดเดียวกันนั้นเลย
โคตรซวยเลยอะเอ อ ๆ
อ่าใช่แล้วอาการที่เอเขาปวดท้องอะค่ะ
เออ
เพราะผู้หญิงชุดดำเนี่ยเขาต้องการจะสื่อว่าเขาอะทรมานแค่ไหน
อา อา
นะคะแล้ววันเนี้ยที่อยู่ๆเอจะไปโรงเรียนน่ะเพราะผู้หญิงชุดดำอะเขาโดนใจค่ะ
อืม อืม
ว่าให้ไปเพราะว่าเขาจะผลักเอให้ไปโดนรถชนเหมือนที่เขา
อืม
เป็น
อืม
เพื่อจะเอาเอไปอยู่ด้วย
ครับ
นะคะแล้วก็ผู้หญิงคนนี้ค่ะอยู่กับเอมานานแล้วจนรู้สึกว่ารักรักหรืออะไรก็ไม่รู้นะพี่แจ๊คแต่อยากเอาไปอยู่ด้วย
อืม อืม ครับ
ก่อนที่เขาจะจากลากันนะคะร่างทรงก็ได้เตือนน้องเอไว้ว่าอย่าคิดสั้น
อา
อย่าคิดถึงอย่าโหยหาผู้หญิงคนนี้อีกไม่งั้นเขาจะกลับมา
อา อา
เนี่ยค่ะเนื้อเรื่องก็โดยประมาณนี้ค่ะพี่แจ๊ค
อา แสดงว่าเรื่องเนี้ยมันไม่ใช่แค่ความคิดอย่างเดียวนะคุณบี มันเป็นความคิดที่แบบทำแล้วไง
ใช่
วิ่งไปแล้วไปนั่งแล้ว
ใช่ทำแล้ว วิ่ง ใช่ค่ะพี่แจ๊ค
แต่ไปนั่งแบบถูกจุดพอดีเป๊ะเลย ดันไปนั่งเหมือนทับที่ที่เขาเคยมีอุบัติเหตุ
ใช่
มีผู้หญิงคนหนึ่งโดนรถทับโทษนะครับ ขาดครึ่ง ตรงจุดนั้นพอดี
ขาดครึ่งค่ะพี่แจ๊ค ใช่
แล้วเหมือนเป็นการไปจุดติดว่า อ๋อ โอเค เนี่ย แกคิดสั้นแล้วนะ ได้ เดี๋ยวฉันจะตามแกเพราะแกเนี่ยมาอยู่ตรงจุดจุดนี้เหมือนไปจูนกันติดแล้วอ่ะเขาก็เลยตาม
ใช่ ถูก ใช่จน
อ๋อ
ใช่ค่ะแต่ก็เหมือนสวมขึ้นมาเลยสวมน้องขึ้นมาแล้วแบบว่าที่เขาลูบอะไรเงี้ยเหมือนเขาเขาอยู่มานานแล้วค่ะเพราะว่าน้องเขาบอกว่าเหตุการณ์เนี้ยมันนานนานพอสมควรแล้ว
อ๋อ อืม อืม อืม
แล้วก็เอ่อน้องเนี่ยคือเขาก็จะมีอาการถามว่าเขาเคยฝันไหมเขาก็เคยฝัน
อืม อืม
แต่ว่าในความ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 ฝันของเขาอ่ะเขาบอกว่าเขาอ่ะผู้หญิงคนนี้สวย
อืม
ในความฝันเขานะพี่แจ๊คเขาบอกผู้หญิงคนนี้สวยแล้วเขาก็รัก
อืม
แล้วเขาก็รักแล้วมันก็ก็กลายเป็นอย่างเงี้ยเหมือนอยู่กันไปอยู่กันมาแล้วก็เหมือนกับว่าวันหนึ่งฉันจะเอาไปอยู่ด้วยแล้วนะอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม อืม
เนี่ย
โอ้ เพราะฉะนั้นเรื่องของ การคิด คิดสั้น คิดสั้นนะนะครับ
ค่ะ
มัน มันก็ต้อง มันก็ต้องดูสถานการณ์นะ คือผมก็ไม่อยากจะไปตัดสินไปฟันธงทั้งหมดว่า คนที่คิดสั้นเนี่ยนะ เขาเอาอะไรคิดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามันมีหลายๆเหตุการณ์ มันมีหลายๆปัจจัย ในห้วงความคิดณตอนนั้นที่มันจะทำให้คนเนี่ยคิดจะทำอะไรก็ได้ เพียงแต่ว่าอย่างน้อยเราก็ได้แต่เตือนกันว่า เฮ้ย สติ สำคัญที่สุด
ใช่ค่ะ
ถูกไหม ถ้าเรามีสติ
แล้วก็ใช่ค่ะ
อืม อ่ะเชิญ
หลังจากนั้นค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
ผ่านมาในระยะเวลาสองสามปีเนี่ยเอ่อบีก็ได้ข่าวน้องอะนะคะว่า
อืม ครับ
น้องเนี่ยรู้สึกว่าจะมีแฟนแล้วก็เหมือนก็เลิกก็เลิกแล้วก็
อืม
เหมือนกับว่าเขาทำร้ายร่างกายตัวเองตลอดเวลาค่ะพี่แจ๊ค
อืม
จนไม่แน่ใจว่าเพื่อนของน้องเนี่ยเขาบอกว่าไม่แน่ใจว่าน้องเนี่ยเสียสติไปแล้วหรือยังณปัจจุบันนี้นะคะ
อืม อืม
ณปัจจุบันเนี้ยก็คือว่าบีก็ยังไม่ทราบว่าน้องเขาเป็นยังไงบ้าง
อืมอืมอืม อืม
ยังยังยังอยู่ดีไหมหรือว่ายังเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่า นะครับ ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ที่ผมพูดค้างไว้แหละ เรื่องของสติสำคัญที่สุดนะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เรื่องของเนี่ยทำอะไรอย่างเงี้ย ส่วนมากคนที่ที่ทำอย่างเงี้ย มันจะมักจะเป็นอารมณ์ชั่ววูบ ขาดสติ
ใช่ค่ะ
คือชั่ววูบวูบเดียวจริงๆ แล้วบางทีวูบนั้นเนี่ย พอมันตัดสินใจทำอะไรไปแล้วอ่ะ มันสา-มันไม่สามารถที่จะ ดึงกลับคืนมาได้นะ เช่นสมมุติว่าณตอนนั้นตัวของเขาที่ไปนั่งอยู่กลางถนน สมมุติว่าตอนนั้นมันมีรถมาแล้วจริงๆอ่ะ แล้วมันกลับตัวออกมาไม่ทันอ่ะ ก็คือไปก็ไปเลยนะ ถูกไหมหรืออืม
ใช่แล้วช่วงนั้นเวลานั้นมันเป็นรถบรรทุกบรรทุกทั้งนั้นเลยค่ะพี่แจ็คที่วิ่งเส้นนั้นที่น้องเขานั่งนะคะ
อืม อืม อืมนะฮะแล้วก็นั่นแหละเรื่องของ เอ่อ อืมสติผมว่าสติมันก็คงคงกลับไปพูดคำเดิมนะครับส่วนตัวของเขาจะเป็นยังไงอะไรยังไงเนี้ยมันก็ มันก็ อยู่ที่ ระยะ ระยะของเวลา คือหลังจากที่มันผ่านเหตุการณ์นั้นมาแล้วอ่ะมันมีอะไรเข้าไปกระทบกระเทือนจิตใจเขาหรือเปล่าหรือ
ใช่
สิ่งที่เขาบอกว่าอ่ะโอเคเนี่ยไปแล้วนะไม่รู้ว่าไปแล้วจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้มันมองได้หลายมุมได้หลายอย่างไง
ใช่
เออนะครับอืม
แต่ว่าร่างทรงเขาบอกว่าไม่ไม่ไปนะคะพี่แจ็คไม่ไป
อืมอืม ครับ
แต่แค่ว่ากั้นระหว่างเขากับน้องแค่นั้นเอง
อ่าอ่า
อ่าคือแบบว่าไม่ให้มามาแบบว่าจะมาเอาไปอยู่ด้วยหรืออย่างเงี้ยถ้าน้องไม่คิดถึงเขา
อืม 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 ทำไมนึกถึงร่าง
ค่ะ โดยประมาณนี้
นึกถึงร่างทรงได้ทำไมไม่ลองไปทางทางพระทางวัดดูบ้างเนาะ เผื่อมันจะมีทางแก้ไง
พระวัด ใช่วันนั้นน่ะพระพระคืออย่างที่กล่าวเลยค่ะพี่แจ๊คคือแบบอาตมาช่วยอะไรไม่ได้นะอะไรเงี้ย
อ่า อ่า อืมน้ำมงน้ำมนต์อย่างน้อยก็ไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ยก็ยังดีนะมันอาจจะ
ค่ะ ค่ะ
ช่วยทุเลาให้มันแบบบรรเบาลงได้ก็ได้ไง
ค่ะ
ถูกไหมโอเคคุณบีนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดครับของแค่ความคิดชีวิตไม่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นจะทำอะไรเนี่ยต้องคิดเยอะๆนะ
ค่ะ
โอเคครับคุณบีขอบคุณมากๆเลยที่ standby มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันเป็นสายที่สิบเอ็ดเลยฮะวันนี้
ได้ค่ะพี่แจ๊คขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆคุณบีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับขอขอบคุณอาหารแมวคานิว่าถูกใจคน รู้ใจแมว